โรงเรียนบ้านจานทุ่ง ขอนำเสนอ นวัตกรรมการจัดการศึกษา และวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ข้อมูลทั่วไป
งามสง่าชายทุ่งนาคนกล่าวขานโรงเรียนบรรจารสมยาลือเรื่อง
โรงเรียนบ้านจานทุ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
ปรากฏเกียรติปฏิรูปพระรุ่งเรือง คุณภาพก็ลือเรื่องขจรไกล
โรงเรียนบ้านจานทุ่ง
สายลมหวนกลิ่นพยอมหอมทวนทุ่ง
ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการกรรณิกาพรหมมา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 8 คน
สาดสายรุ้งเฟื่องฟ้าคามงามสวัย
มีนักเรียนจำนวน 31 คน
เพลินดูช่อล้อลมต้นขามใส สวยสดใสสะอาดเน้นคุณธรรม
เปิดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
สีแดงเหลืองดอกจานสัญลักษณ์
2 ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ซึ่งประจักษ์โรงเรียนเพียรสร้างสรรค์ ธรรมชาติมวลดอกไม้นานาพันธุ์ ทุกสีสันพัฒนาพาสุขใจ มองฟ้ากว้างยาวไกลไม่หวาดหวั่น มุ่งสร้างสรรค์ทุก
โรงเรียนบ้านจานทุ่ง มีการดำเนินงานตามนวัตกรรมการจัดการศึกษา
ด้านการศึกษา
เปลี่ยนแปลงบริบทสถานศึกษา
ชุมชนช่วยร้อยรัฐ
สู่ความปลอดภัย Safety Model
พัฒนา สร้างศรัทธาจานทุ่งให้รุ่งเรือง
นวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงบริบทโรงเรียนสู่ความปลอดภัย Safety Model มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ S Survey เป็นการสำรวจและวิเคราะห์สภาพบริบทปัจจุบัน A Act เป็นการจัดทำแผนสร้างความเปลี่ยนแปลง F Formulate เป็นการกำหนดมาตรการ
งามสง่าชายทุ่งนาคนกล่าวขาน
E Enforce เป็นการบังคับใช้มาตรการ
โรงเรียนบรรจารสมยาลื
T Teamwork
อเร
เป็นการแบ่งทีมเพื่อสำรวจและนำข้อบกพร่องมาปรับปรุง
ือง ปรากฏเกียรติปฏิรูปพระรุ่งเรือง
Y Useful
คุณภาพก็ลือเรื่องขจรไกล
เป็นการให้ผู้เรียนสะท้อนผลการประเมิน
สายลมหวนกลิ่นพยอมหอมทวนทุ่ง
โรงเรียนบ้านจานทุ่ง
สาดสายรุ้งเฟื่องฟ้า
ได้ออกแบบนวัตกรรม Safety Model
คามงามสวัย
โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาบริบทโดยรวม
ช่อล้อลมต้นขามใส
สร้างความมั่นใจให้ผู้เรียนและผู้ปกครองที่จะเข้ามาใช้บริการภายในโรงเรียน
สวยสดใส สะอาดเน้นคุณธรรม สีแดงเหลืองดอกจานสัญลักษณ์
ทางโรงเรียนออกแบบนวัตกรรม เพื่อเปลี่ยนแปลงบริบทให้เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนเพิ่มความปลอดภัยในสถานศึกษา
ซึ่งประจักษ์โรงเรียนเพียรสร้างสรรค์
โดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานภายในชุมชน
ธรรมชาติมวลดอกไม้นานาพันธุ์ ทุกสีสันพัฒนาพาสุ ใจ มองฟ้ากว้างยาวไกลไม่หวาดหวั่น มุ่งสร้างสรรค์ทุกด้านการศึกษา ชุมชนช่วยร้อยรัฐพัฒนา สร้างศรัทธาจานทุ่งให้รุ่งเรือง
ผลจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านจานทุ่ง มีแนวทางปฏิบัติในการเปลี่ยนแปลงบริบทสถานศึกษาสู่ความปลอดภัย
งามสง่าชายทุ่งนาคนกล่าวขาน
นอกจากนี้สถานศึกษามีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการเปลี่ยนแปลงบริบทสถานศึกษาสู่ความปลอดภัยเพื่อพัฒนาในระยะยาว
โรงเรียนบรรจารสมญาลือเรื่อง ปรากฏเกียรติปฏิรูปความ
เมื่อผู้เรียนได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ก็จะส่งผลให้มีการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ
ภาพก็ลือเรื่องขจรไกล
และสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีความสุข
สายลมหวนกลิ่นพยอมหอมทวนทุ่ง สาดสายรุ้งเฟื่องฟ้าคามงามสวัย เพลินดูช่อล้อลม